เจ้าสบายดีเด้อมาเด้อมาเห็ดกอยน้ำมันขน่อยเด้อนี่
สวัสดีค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่ากอย
พ่อแม่พี่น้องป้องไป
กอยข้าวใหญ่อย่างเงี้ยข้าวเม็ดใหญ่เนาะ
มาเบิง
เนี่ย
มื้อนี้สิพามาเบิงวิธีเฮ็ดกอยเด้อค่ะเด้อข้าวเม็ดใหญ่เด้อค่ะพี่น้อง
โบ ข้าวเม็ดใหญ่
หลังจากที่เพิ่นขุดมาแล้วกะเพิ่นก็สิมาปอกปอกออกแม่นบ่
แมน
ปอกออกแล้วก็ให้แล้วก็เอามาล้างน้ำเด้อค่ะพี่น้องนั่นๆทางนั้นพี่น้อง
ปอกออกแล้วก็เอามาล้าง
ทางนั้นกำลังฝานค่ะพี่น้องนี่นี่ขั้นตอนการฝานพี่น้อง เฮ็ดตอนตามใจชอบพี่น้อง <laughs> เฮ็ดตอนตามใจชอบเลยค่ะอันนี้ อันนี้เพิ่นใส่มีดสองคมเด้อค่ะพี่น้อง หนึ่งเนี่ยมันสิเป็นรสชาติได้ใดพี่น้องสิว่าอีกแหละ เป็นเป็นคือเขาบ่ยายใส
แมน
แต่เกาไทยบ้านเฮามันอึดเขาอึดหนาเพิ่นก็กินอันนี้แหละค่ะพี่น้องหนึ่งใส่กับบักอื้อบ่หรือว่าหนึ่งแต่มันก็ได้เนาะ
หนึ่งไปมันก็ได้หนึ่ง
จ้าใส่น้ำตาลมะพร้าว
นี่ ใส่น้ำตาลบักพร้าวนี่พี่น้องทั้งพี่ ทั้งนี้เพิ่น มือสังหารพี่น้องแผนกหั่นพี่น้องทั้งนี้อืมนะ
หนักเฮากันเฮาเหล่เฮามุนมาแล้ว
เพิ่นเฮ็ดตอนใหญ่ๆเนื้อในอ้วนๆเลยพี่น้องนี่ ทางบ้านแม่นกนั้นอันนี้เขาเจ้าเอิ่นก้อยเด้อค่ะพี่น้องแต่บ่จักว่าทางบ้านพี่น้องเอิ่นหยังนะคะ ทางมุกดาหารเอิ่นก้อยข้าวเม็ดใหญ่ค่ะ อืมแผนกหั่นเป็นตะมันเนาะเวลาหั่นนะ มื้อนี้ <laughs> เฮ็ดตอนใหญ่ๆเพิ่นว่ามันอยากแซ่บเพิ่นว่า ยำกรุบๆเลยค่ะพี่น้อง
อันนี้ก็ถึงวิธีมัน่ขั้นด้วยจ้า
นี
อืม
ระวัง
ไม่เป็นหยังนะคะ
กันเห็ดบ่ถือวิธี
มันสีขั้นค่ะถ้าบ่ถือวิธีจ้า
อ๋อถ้าเฮ็ดบ่ถือวิธีมันสิคันเด้อค่ะพี่น้อง เอาเจ้าก็บอกแหน่เฮาบ่จักเนาะ
ถ้าบ่ถือวิธีขั้นเด้อจ้า
ถ้าเฮ็ดบ่ถือวิธีเนาะ
ปิดไว้แล้วก็เว้าไปเลย
จ้า
ล้างบ่สะอาดมันสิบ่
มันต้องผ่านการหมักดองนะคะ
เฮ็ดแล้วนี่ก็เอาไปเฮ็ดหยังนะคะ เอาไปแช่น้ำบ่
ไปเส
ไป
คะ
เสน้ำเกลือ
แช่น้ำเกลือจ้า
ไปเกลือก็อยู่เฮือนเจนก
แช่ไว้ประมาณจักมื้อค่ะ
สามมื้อ
สามวัน
สามวันบ่ พวกนี้พี่น้องมีแต่หัวใหญ่ๆ
สามมื้อแล้วว่าเจ้าก็ได้ เอาอ่านลงไปนี่
ระเบ้อสวัสดีครับพี่น้องหน่อย สวัสดีครับเร็วๆเห็นรอๆเนี่ยสวัสดีครับ
โอ้ล่างก็ล่างกันดีแล้ว
ล้างเลยสิทายเอาบทเดียวนี้เออเอาเอามาทายสะท่อนบ่ทันได้ล้างเดียวนี่
นี่
ก็ถ่ายทุกคนนั่นแหละ
นี่ พาพี่พาน้องมาเบิงเพิ่นเฮ็ดกรรมวิธีล้างกอย แล้วก็อิหยังเอิ้นนะ
เอา
ซอยหั่นเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ
จ้า
นี่ทางนี้เพิ่นได้มีดสองคมพี่น้องหั่นเป็นหั่นเลย
อีพอนะไม่มีเด้อเก้าอี้ชมนะ อ้าวจะเป็นยังไงเผ็ดพอ
นี่เด้อค่ะพี่น้องเรื่องๆนี่เพิ่นสิเอิ้นเขาเขาเจ้าเนาะค่ะ
ข้าวเจ้าค่ะ นี่ข้าวเจ้าค่ะ
เขาเจ้าเขาเจ้า ถ้าสีขาวๆนี่สิเป็นข้าวเหนียว
จ้า อันขาวๆอันนี้ก้อยข้าวเหนียวจ้า
อันใดแซ่บกว่ากันเนาะค่ะ
แซ่บทุกก้อยค่ะ ถ้าใส่น้ำตาลนะคะ
ใส่บักพร้าวนั่นแม่นบ่คะ
จ้าหนึ่งซุกนะคะ จึงใส่ค่ะ
อ๋อค่ะ
กินดิบบ่ได้จ้า มันจะคั้น
อ๋อ <laughs> คันสิคัน
จ้า
ต้องผ่านการมักกันนี่ก่อนนะคะเนาะใหญ่แห้งเลยได้อพี่น้องนี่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 เดี๋ยวมันใช้เบิ่งเนาะอืมหัวอ้วนๆเลยเหลืองๆงามๆเลยพี่น้องนี่ แม่นกมากันนี่แหละไปซื้อมากินแล้วมาสิอ้วนๆนั่นนี่นะคะ
ไม่อันนี้คือมันมันมันแรงเอา
นี่ น้องว่ายซอยพีซอยน้องน้องว่ายสวัสดีค่ะพี่น้องแน่สวัสดีค่ะ อันนี้คือแผนกล้างเด้อค่ะพี่น้อง ล้างทำความสะอาด ขูดขูดพี่น้องอันขูดกับนิ้วมือ
เพียกอยู่วะ
อันขูดก็เอานิ้วมือขูดเนาะ
พูดไปไปปิดน้ำให้แม่หน่อย
เดี๋ยวเขาปิดให้ เป็นกระสอบเลยนะคะพี่น้องนี่เพิ่นเอามาเนี่ยพูน
ย่างอยู่แล้วเนี่ยก็จะเบิ่งในแบบเละนะ
ป๊อติโทนี่พี่น้อง เป็นกระสอบ
แบบนี้ยังไม่ได้ล่างคนว่าได้
อันนี้แบบนี้ยังทันละล่างเด้อค่ะพี่น้องไปคูดขึ้นมาแล้วก็ปอกแต่อันนี้มันออกบ่
บอกตะกาบมันออก
เอาแต่กาบมันออกพี่น้องมันก็สิเป็นแหล่ๆนั่นนี่แหละพี่น้องแล้วก็เอามาล้าง
นางบัวว่าเละ
<laughs> มาล้าง มันก็สิเป็น
มันก็จะขาวสะอาด
เสาๆเนี่ยนะคะพี่น้องเพิ่นว่าบ่ให้บอกว่าแหล่ๆ <laughs> เพิ่นบ่มักแหล่ๆ
นี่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 หัวนี่ใหญ่ๆนะ
เอามาล้างมันก็สีขาวๆพี่น้องโอ้โหคือใหญ่แห้งแท้
เอาทำความสะอาดก่อน
ไผขุดนี่บ่แม่นยายไสขุดบ่นี่
ขูดด้วยกัน
อุ้ยหัวใหญ่ๆนี่ยายไสเรามักใหญ่ๆเด้
โอ้ยจังสิเดี๋ยวแหละ
นี่ <laughs> พี่น้องทางสวรรณเขตเด้อค่ะเด้อนี่สาวสาวบ้านหยังเจ้านะ
สวัสดีเก๋จ้า
สาวบ้านนาแกค่ะมากดไลค์กดแชร์เพิ่นในเด้อค่ะเด้อคำไสเพิ่นขามาอยู่ มุกดาหารเฮาก็เฮิงเติบเลยพี่น้อง
เวทปีแล้วจ้ะ
สิบเอ็ดปีเลยพี่น้องเพิ่นว่า นั่นนะขามครัวหรือขามเรือเฮ้ย
ขามน้ำค่ะ
ขามน้ำ
โรยหมดเลยค่ะ
พุ่นน่ะเนาะใหญ่แห้งลีหัวน้ำยายใสนะพุ่นนะ ใหญ่ๆแท้ๆหัวเดียวนี่ก็บ่แม่นได้เป็นหัวหัวเวลาไปหนึ่งนะเนาะ
ทำความสะอาดแบบนี้ค่ะลูบออกถ้ามันดำก็ลูบออก โอ้ย
อืม
ฮะเสร็จแล้วสะอาดแล้วนะ
สะอาดเดี๋ยวใส่ๆ พูน แผนกปาดกับปาดปาดใส่พี่น้องพูนนะ ปาดคักปาดแน่ อืม กะมังบักไงพูนนะ พูดพู
มันบักใหญ่
อันผู้ฟานกับบ่ปากบ่ตีนกับไผเด้อพี่น้องพูนฟังเด้อ
ตั้งใจจ้า
อ่า ปาดเลยจ้าปาดเนาะ
กอยหัวใหญ่ๆนะคะ
เนื้อในอ้วนๆไหมคะ
เนื้อในขาวๆค่ะ
เห็นนะ ขาวว่าแม่นกอย
ที่ว่าเม็ดหน่อยนะคะบัดแล้วมันเป็นเจ็บๆนะคะก้อยเขาก็เขาโหกค่ะแซ่บนะคะ
เออรู้จักหอดกอยเขาก็คอหกเด้อพี่น้อง
จ้าเขาก็เขาโหกมันสิแซ่บกว่าเขาแน่อื่นเนาะค่ะ มันหวาน
นี่นะ
เหนียวนุ่มค่ะ
จีน้อยกับซิมี่กอยเขาเบอร์รี่ได้อเฮ้ย
มันมันสงสัยมันจะเละ
อู้ยใส่ใหญ่แห้งเบอร์จับเบิ่งตู้นี่นะจับเบิ่งตู้นี่หัวนี่เร็วๆระเบิดอูบมึงตู้อูบอูบ
เอิมลูกอุ้มเอา อุ้มเอา
ๆโอ้ยร้านคันนะคะ
ระเบิดอูบมึงตู้ครับ
หนักลูกอุ้มขั้นหรอก
อูบขึ้นมาเบิ่งตู้ อูบขึ้นมาอุ้ยหันหน้ามาทางแม่นกเร็วคนน่ะอืมระเบิดกินเป็นอยู่บ่นี่นะ
มาเป็น
เอิญพี่น้องเนี่ย พี่น้องมากินกอยเด้อครับ
เดี๋ยวนี้ได้ผลกายของเอาทานกับมันนะนะ
เอิญไหนแม่ มากินกอยเด้อครับหรือว่า
มากินก่อน
มีเด้อบาทนี่เอาไป
เอาไปว่างไว้ไปเรานี่ไปนะ
ใส่กระสอบตัวน่ะใส่
เอาว่างไว้
มันชิลืน
หยังแต่ใส่
อืมว่างค่อยๆนั่น
อยู่ กระสอบตัวน่ะใส่หยังใส่
มาเบิ่งเพิ่นปาดเพิ่นฟานพี่น้อง
เอาก็บัด โอ้ยใส่หน่อไม้เนาะ
บัดนี้จำบันดำยังมาถึงเอ้า
กูให้ตอนที่แบบนี้เพีย
เขายังมาถ่วง
อื
ได้ยินอยู่ติ
ม
โอ้
ได้ยินอยู่บ่
มันยังว่าอยู่ในกระสอบนี่วะ
ตอนใหญ่ๆเลย บัดมันแสบมันไปหนึ่งพุ่นเลยเห็นเนาะ ถ้าน้ำมักใส่หนึ่งใส่บักอื้อกับหนึ่งใส่น้ำตาลนะแซ่บ
ถ้าผม
อืม
บ่แซ่บดอกค่ะ
บ่มาหมดเออ
นกหนึ่งใส่หัวอย่างเดียว มันถึงจะได้แซ่บ
มองใจบ่เห็นเลยเนาะ
อืม
โอ้ยอันนี้มัน
เผื่อ
มีแต่ไข่
แผนกพาน
ใกล้หน่อไม้มันของบ่ใช้เด้อ